สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผานมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหยังสู่พี่สู่น้องฟังฮู้บ่พ่อใหญ่ผาน
อืม แม่น ว่า
สิมาเว้าเรื่อง บุญสัมพันธ์พ่อลูกคู่บุญ
โอ้อุ๋งอิ๋งกับบอสโจ
จูงแขนกันปังฮะ
อุ๋งอิ๋งกับบอสโจมันมา
บ่ น้องอุ๋งอิงกับบอสโจนั่นเพิ่น พ่อลูกคู่บุญกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าสิมาเว้าเรื่องพ่อลูกคู่บุญอีกหนึ่งคู่พี่น้อง
อืม โอ้ยไผอีกคั่น
ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้ยกระแสมาแฮงสุดๆสำหรับพ่อลูกคู่บุญคู่นี้
ไผหน่อย
เฮ็ดอีหยังก็เป็นเงินเป็นทองเมิดพ่อใหญ่ผาน
ไผ
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนอีหลี
เออ
โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
เอ้ยเว้าเถอะอยากฮู้
อยากฮู้บ่
เออ
อยากฮู้หลายซ้ำใด
อยากฮู้หลายเต็มร้อยเลยทีเดียว
เต็มร้อยเลยบ่โอ้ยเนาะเป็นแต่อยากฮู้แฮงแท้
อืม อืม
ล่าสุดพี่น้องสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและกับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ล่าสุดพี่น้องสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเรียกว่าจับมือกันปังอีหลีพ่อใหญ่ผาน
โอ้ อืม
เป็นจังไดฮู้บ่เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพ่อกานต์ชัยเพิ่นโพสต์ว่าจังซี่ FC พลังเงียบจากประจวบคีรีขันธ์มอบมาลัยเปิดวงให้อุ๋งอิง 20,000 บาทพี่น้อง
โอ้โฮ
บ่ซ้ำนั่นพ่อใหญ่ผาน
แม่นหยังอีกอะ
ให้พ่อกานต์ชัยอีก 10,000 บาท
โอ
ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดไปครับว่าซั่น
้ แม่น
ป๊าดถึงถูก
นี่ล่ะเพิ่นว่าคิดดีทำดี เออ สิ่งดีๆก็จะตามมา
แล้วเจ้าฮู้บ่เมื่อคืนนี่เจ้านอนหลับเกิดอีหยังขึ้น
เกิดอิหยังขึ้นน้อย โกนบ่
หืบ่ได้อันเรื่องโกนของเจ้ามันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วล่ะพ่อใหญ่ผานแต่ว่าเรื่องนี้ถือว่าโอ้โหช่วงที่เจ้านอนหลับแม่นบ่
อ้าว เป็นหยังอะ เออ
มาลัยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง 300,000 แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าฮู้บ่
โอ้ ปานนั้นล่ะติ
ปานนั้นแล้วมาลัยเปิดวงอุ๋งอิง 300,000 แตกเรียบร้อยแล้วพ่อกานต์ชัยว่า
อืม
ขอบคุณ FC พลังเงียบทุกคนเฮงๆรวยๆว่าซั่นป้าโถอ่อนซ้อน
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
แล้วบ่ซ้ำนั่นพ่อใหญ่ผาน
มีอีกติ
ก่อนหน้านี้แม่นบ่
เออ
ก่อนสิได้342หรือ324ก็พ่อใหญ่ผาน
3 2 4
324แม่นบ่
อืม
พ่อกานต์ชัย 300,000 แตกแม่นบ่เมื่อวานเฮาอัดคลิปไปแล้วก่อนที่เพิ่นสิได้
เออ
300,000 แตกนั่นพ่อใหญ่ผาน
เออ
ฮู้บ่เพิ่นฝันว่าจังได
ฝันว่า
ฝันว่าแม่เทียนเอาทองมาให้
อืม
แล้วล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นฝันอีกแล้วพ่อกานต์ชัยพ่อใหญ่ผาน
ฮ้วย
รู้สึกมหัศจรรย์เพิ่นว่า
เออ
มาอีกแล้วแม่เทียเอาทองมาให้อีกแล้วมีแต่เส้นใหญ่ๆเป็น10เส้นเลยพะนะสาธุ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 ป้าถึงโถพ่อใหญ่ผาน
แหมมันนี่ได้โตใดเนาะบัดนี้
มีแต่เส้นใหญ่ๆ
เออ
เป็น10เส้นเลยพะนั่น เป็น10เส้นเลยพะนะ
โอ้ย
เป็นตาอ่อนซ้อนบ่พ่อใหญ่ผานเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ
เป็นตาอ่อนซ้อน ฝันยามใดได้ยามนั้นเด้หั่น
ฝันยามใดได้ยามนั้น
แม่น นี่ล่ะเพิ่นว่าคนโชคคนหมานเนาะ บัดข่อยนั่นนะ
แนวใด ฝันแล้วก็ถิ่มพร้อม
โอ้ย นอนหลับได้เงินหมื่น
อืม
นอนตื่นเงินแสนเสียยังวะ
เงินตื่น นอนตื่นนะนอนตื่นเงินแสนเสียแม่นบ่
เออ
โอ้ยเนาะ
อ่อนซ่อนเอาเป็นจังไดก็ต้องรอจับตาเด้
อ้าวก็ถือว่าเป็น ต้องรอจับตา
แมน
ช่วงนี้คือห้ามกระพริบตาพอการใช้สิโพสต์ตัวเลขได้ขึ้นมาต้องจับตา
เพราะว่า ตอนนี้เรียกได้ว่า เจ้าพ่อการใช่เด้
เจ้าของการใช้
แมนเขาดีซะเหลือเกินแหงข้วงครูมากับอุ๋งอิงนี่ตีอ่อนซ่อน
อืม อ่อนซ่อน
เออเว้าหยังขึ้นเป็นเงินเป็นทอง
ค่ะ
เออ FC แฟนคลับนำไปเสี่ยงโชคกะโซกกะหมานก็เลยเป็นที่มาของนี่ล่ะพวงมาลัย
อืม อืม
หลายๆพวงมาจากนี่เลย ก้อนหน้านี้ว่าจังใด อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง36 ล้าน
อืม
เออเฮากลับไปเบิ่งน้ำพอการใช้นี่ล่ะ ก็ได้ บัดที่นี่มา42 ล้านก็ได้อีก บัดที่นี่รอจับตาว่า น้องอุ๋งอิงสิว่าจังใดอีกบ่ เพราะว่าหยังมื้อนี้วันที่26แล้ว
อืม ค่ะ
ถือว่าจ้อถือว่าหย่อนเข้ามาแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนเป็นจังไดแน่คนหลายบ่ <coughs> สำหรับคอนเสิร์ตแหมเมื่อคืนแหมมินิคอนเสิร์ต
เมื่อคืนคนหลาย เห็นบ่น้องอุ๋งอิ๋งออกมาโพสต์ส่งงานอยู่เมื่อคืนนี่ ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับก็ไปรอต้อนรับหลายเมื่อคืนนี่ มาลัยก็หลายคือกันพ่อใหญ่ผานป้าถึงโถ
ป๊าดมาไล่ร่วม
มาลัยร่วม มาลัยพอท็อป แล้วก็อีกหลายๆ มาลัยบ่แม่นเฉพาะมาลัยข้าวของเครื่องใช้ของอยู่ของกิน FC แฟนคลับก็พากันนำไปมอบนำไปส่งให้กับลูกสาวหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี่หลายสิ่งหลายอย่างนำกันพี่น้อง
แต่ว่าสิเว้าไปแล้วเดี๋ยวนี้ลูกสาวก็เป็นสาวขึ้นหลายเนาะ
ค่ะ
เออเป็นสาวขึ้นหลายผู้ใหญ่ขึ้นหลาย
อืม
เออโอ้ยอ่อนซ่อนนำเป็นจั่งใดอ่ะส่งงานจังหน่อยซะก่อน
อ่ะ ส่งงานแม่นบ่ เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งออกมาโพสต์ส่งงานคือเก่านั่นล่ะส่งงานมื้อนี้เพิ่นว่าขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้พ่อๆแม่ๆก็ฮักแพงหลาอยู่ตลอด
แม่น
มื้อนี้พ่อๆแม่ๆมาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้าขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาหลามื้อนี้หลามีความสุขอีหลีจ้าขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาขอบพระคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลาขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชยาสุภาพลุงอำนาจวงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หลาขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้าป้าถูอ่อนซ่อนพญาผานอ่อนซ่อนอันนี้แหม
อ่อนซ่อน
FC พ่อ FC แม่แหมรายชื่อเนาะพี่น้องเนาะรายชื่อ FC พ่อ
โอ้
FC แม่ที่ได้มีการนำมอบมาลัยให้กับลูกสาวหลาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ยาวเป็นหางว่าว
ยาวเป็นหางวาวเลย
เออ
แล้วมื้อแรกนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมินิคอนเสิร์ตไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะ
แถวบ้านเก่าพันทอง
แถวบ้านเก่าพานทองทางบ้านน้องลุงน้ำผู้สาวขาเลาะพุ่นละ กะ FC แฟนคลับเสือวาหนาแน่นคือเก่าแม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
แมน
อุทัยธานี ตรงไปที่ชลบุรีพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้สำหรับมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าเนาะเป็นจังได
บัดที่นี่หันมาเบิ่งทางผู้เป็นพ่ออีกผู้หนึ่งบัดที่นี่
ผู้ใดล่ะพ่อใหญ่
บอสโจ
เอาไปหยังล่ะบัดนี้
เพิ่นไปทำบุญ
เอาทำบุญเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยัง
เอา เพิ่นไปทำบุญที่วัดหัวลำโพง
โอ้
เออ
วัดนี้เพิ่นไปทำบุญยามใดเพิ่นได้โชคได้ลาภมายามนั้น
แม่น
เห็นบ่รอบก่อนนี่สองงวดพุ้นเด้
แม่น นั่นล่ะ บัดทีนี้หลายๆ คนว่าเพิ่นจับลูกปิงปองเพิ่นได้ตัวใด
โอ้ จับอีกแล้วบ่
แม่น
ได้ตัวใดล่ะบัดนี้
สำหรับเลขสามตัวเนาะ
เออ
เออ เพิ่นก็ได้ 626
626
เออ บัดทีนี้จับเทื่อสอง บัดทีนี้เป็นเลขล่างพะนา เป็นเลขสองตัว 6 ก็มาคือเก่า ได้ 76
76
แม่น
6 กับ 9 ตัวเดียวกันเพิ่นว่า
นั่น มาเพิ่มทางเลือกให้เพิ่นอีกละเจ้า
เป็นจังใดเพิ่นว่า
นั่นล่ะ เพิ่นก็ว่า เอา แล้วแต่เนาะ โชคหมานไผหมานมันแต่ว่าเพิ่นนี่ไปว่ากันว่าเหมาลอตเตอรี่อยู่แถวหน้าวัดหัวลำโพงมาเกือบเบิดแล้ว
ค่ะ
แม่ค้านี่คิดเงินจนได้ใช้เครื่องคิดเลข กดกันเป็นละวิ่งเลย เอ้า พี่น้อง นี่ก็คือความเชื่อเนาะ เออ มักไผมักมัน มักตัวใดก็ซื้อเอาเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ เพิ่นว่าหาหยังได้อันนั้น
แม่นบ่
หาปูได้ปู หาปลาได้ปลา หาเห็ดก็ได้เห็ด หาเลขก็ได้แต่เลขนั่นล่ะ
แต่ว่าเพียงเทียไปหาก็บ่ได้เด้พ่อใหญ่
แม่นแล้ว ผู้บ่หมานเนาะ
แม่นบ่
เอาจังซั่นล่ะ เออ
เอาจังซั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพ่อลูกคู่บุญ บุญสัมพันธ์
แม่น
จับมือกันปังอีหลีสำหรับพ่อกานต์ชัยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีนำพ่อใหญ่คำผาน แล้วก็รอบต่อไปก็อย่าลืมพี่น้อง อย่ากระพริบตาสำหรับพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ เพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากพี่ตอนน้อง ต้องรอติดตาม
แล้วก็อย่าลืมอันลูกสาว
ค่ะ
เออ ไอ้ที่ว่า 2 บวก 1 ได้ 8 นั่น เออ 218 แล้วก็เห็นเขียนอยู่หั่นน่ะ 268 นี่ละคือที่มาที่ไป
ค่ะ
เนาะ เอาจังซั่นต่อหน่อย
ค่ะ
เออ ลาพี่ลาน้องซะติ
ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ